ผมวัฒนาเถอะ
เดี๋ยวมาดูครับ วันนี้เราแบ่งพูดกันครับ
ไม่พูดครับ
ขอบคุณท่านอะไรนะ ที่ส่งกางเกงมาให้เนี่ยชื่ออะไร
ไม่รู้
เรียกชื่อ
ลืมชื่อ เอ ซี ตะโอ
นานแล้วด้วยแล้วตั้งแต่บอตะเยาเลยแล้วเอ้ย
ส่งมาให้ใครบ้างเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้
ไม่ใช่เมื่อกี้เอง
บอลำไปมากนู่นน่ะ
ไปมากทำไปมาก
ส่งมาให้ตาโอด้วยบ่
นี่ไง ใช่ อะไรเนี่ย
ชื่ออะไร
โอ้อันนี้สมชายจารัตตัวนี้อ่ะไม่ใช่ชื่ออะไรวะ
คนส่งอ่ะ
นี่แหละ อะไรสุชาติ พี่สุชาติ
พี่สุชาติเหรอ
สุชาติอาจสมัย
แล้วใครใส่ได้บ้างเนี่ย ไอ้ธงได้กี่ตัว
ได้สี่
ธงได้สี่ตัว
ได้ครบอยู่
ธงได้สี่ตัว
แสดงว่าออสออสกับพี่ได้เยอะที่สุด
ผมเลือกเป็นขายาวเลยตัวเด็ก
เขาตัดมา
ใช่เขาเลือกมาให้อะเขาไม่ได้จำกัดเขาไม่ใส่มา
นี่ใส่ดีเลยนี่ ใส่สบายอยู่ดีแหละ
เขาใส่มาให้เลือกหาใส่เลยเออใครอยากใส่ก็เอาเลือกใส่ไปเลย
เออ
เขาไม่ได้เจาะจงมาว่า
จานโอดิ
เป็นของใครของใครเนี่ย
แต่โอ้เบอร์สามสิบแล้วแต่โอ้
จานโอมีไหม
ตะโอน่าจะเบอร์สามสิบเดี๋ยวแบ่งให้ตะโอด้วยก็ได้
ไอ้ธงใส่เบอร์อะไร
สามสอง
สามสองไอ้ตาล่ะ
สามสามสามสี่
ตามโน้ทำตีเนาะไม่มีมีไม่มีแล้วมีตามตามตัวเดียวเกงผู้
สามสามสี่
นี่
หญิงด้วย
ใส่ได้ไหม
เกงผู้หญิง
อี
เบอร์อะไรเนี่ย
เก่งผู้หญิง
ดูอ่ะดูอ่ะพี่ใส่
สามสิบ แบ่ง
ไหน
กล้าใส่ไหมเอา
ไหน
นี่นี่
ไหนไหน
ไม่
ไหน ไอเบอร์อะไรล่ะ
สามสาม
เฮ้ยนี่เท่แล้วดิ อู
ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
้มีนี่ด้วย เฮ้ยนี่แหละสุดจัดเลยตาล มีประกายเพชรด้วยนี่แพงนี่ราคาแพงนี่นี่
ยับยับ
น้องไม่กี่ตัวส่ง
ระยิบระยับเลยไหม
สอง
ใส่ได้จนแน่นเกมใส่คนอื่น
ตะโอ
ทำงานกระดุมขาด
ไอออสใส่ได้ไหม
สามสิบใส่ได้
ออสใส่เบอร์อะไร
สามสิบสามเอ็ด
อีออสน่ะสามสิบ
ใช่
แต่ออนใส่ไม่
ตัวใหญ่กว่าไอตาลอีก ฮะ
อ๋อไม่แน่เราจะรถชอบใส่เกงหลุดตูดเอวแกต่ำเอวแกเล็ก
นี่
เอวเอวต่ำกันรถอะ
ออสใหญ่เดี๋ยวออสอ่ะ
ใหญ่แต่ท้องไงเอวต่ำ
อ้วนเลย
คนเอวต่ำ
ก็กางเกงยีนก็เอาของแตงไปใส่ทั้งสองตัวเนาะ
นี่ เกงจริงเป็นเป็นเกงขายาวนี่เขาตัดมาเนี่ย
ตัดเป็นสามส่วน
นี่นี่ยังเท่เลยวะ วัยรุ่นมากเลยเนี่ยดูอะ ใส่สบาย
เคย
นี่ไม่ส่ง
นิ่มมันยืดนี่มันยืด
ไหนดูดิ
มันยืด
ยี่ห้ออะไรวะ เอ็กใส่สามสอง
ทำสอง
สามสองรวมบ่
พอดี
ต้องสามสิบเอ็ด
มันยืดนี่นะเดี๋ยวนานไปมันก็หย่อน
อืม สามสิบเอ็ดต้องสามสองต้องใส่เข็มขัด
เดี๋ยวนะ
มึงใส่สามสามสองรวมมึงก็ลองสองสามสิบดูดิก็เอาของ
เออ
นั่นเราไปใส่อันหนึ่งว่ะ
ลองสามสิบดูอ่ะ
เออมึงก็แบ่งกันใส่ไปว่ะ
เออลอง
เอาไว้ทำไมเยอะๆอันไหนใส่ได้ก็ใส่อันไหนใส่ไม่ได้ก็ไม่ใส่
นั่นแล้ว
เอา
อืม
ไว้ใครที่ใส่ได้ใส่
ธง
อันนี้มันใส่พอดีนะ
ของเอามาให้
ลอง
ลองดิ
มันไม่ใช่เกงซื้อ
ลองอันนี้
เอามาให้อันไหนใส่ได้ก็เอาอันตัวใส่ได้ว่ะ
นี่เป็น เป็นนางแบบนายแบบเองนะ
เออในแบรนด์มันละเอาไปเลย
ไอตัวเอามาใส่ไม่ได้มึงเอาไปทำไม
ใส่ได้ของผมอ่ะ
ก็เก็บไว้ให้ใครที่ใส่ได้
โอ้มียี่ห้อเลยเว้ยตราใหม่นี่นี่ นี่กี่ร้อยวะ โอ้ Made in Cambodia
กัมพูชา
Cambodia อะไรวะ
เขมร
เขมรบ่
ครับ
กัมพูชาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ Made in Cambodia ครับผมไม่ได้โม้เลยนี่
เนี่ยธงน่าจะใส่ได้
Made in Cam Cambodia นี่ Cam
น่าจะใส่ได้
Made in Cambodia
เนี่ยช่วงขาเล็ก
กัมพูชา
กัมกัมพูเดีย
ซื้อมาจากเขมรตลาดอันนี้นะเราทำจอง หรือเปล่า
อันนี้ไซส์สามสิบ มาดูทอดธงใส่ได้พอดีไหม
ว่าต้อง
ได
แน่นไหม้
แน่นไหม
นั่น
นี่ไว้ทงมันแค่นั้นแหละ
เฮ้ยพอดีเลยว่ะ
นั่นเอาดิเอาดิเอาดิเอาตัวนี้ไปใส่
พอดีเลย
ธงเอาตัวนี้ไปใส่
เออนี่แหละ
มันถึงไม่ต้องใส่
นี่พอดีเลยไม่ต้องใส่เข็มขัดเลยนี่
เอาธง
ใส่กัน
สามสิบนี่
ตัวนี้มันขาเล็ก
นี่พอดีเลย
ตัวนี้ขาเล็ก
ไซส์เอวสามสิบพอดีเลย
ว่า ไปเสียซีนะพี่นี่ชอบไทยใหญ่ครับ
เออ
นั่นแหละพอดีแล้ว
เอาแรกแรกแรก
เอาเลย
เป็นไทยเอวใหญ่พี่ตา
อันนั้นสามสอง
ตัวใส่ไม่ได้ก็เก็บไว้ให้คนอื่นใส่ใครที่
ให้ตาล
พี่ตาน่ะใส่ได้นอนเอามันยืดดิพี่เรา
ใครที่ใส่ โอ้บอกไม่ใส่ท่ะ
เออลองดูก่อนตาล
อ๋อก็บอกไม่ไม่ใส่กันแล้วมันก็จบแล้วใครจะเดี๋ยวไว้ให้คนที่ใส่ได้ใส่ก็ได้ว่าไอ้คนตัวของผมเอา
เป็นไรไม่ใส่เป็นไร
ใส่เกงทำงานผมใส่เกงขายาวใส่เกงขาสั้นเวลาเฉพาะกิจเท่านั้นแหละ
บอ มันมันคันบ่
ผมไม่ชอบเกงยีนแบบนี้พี่
อ๋อไม่ชอบ
ผมไม่ชอบ
ทานไม่ชอบเกงยีนแบบนี้ มันเป็นไรมันเหมือนมันเหมือนตุ๊ดบ่
มันเคยนะมันเคยใส่แล้วมันเคยใส่แล้วมันทำไปไหนมาไหนไม่ได้
ฮะ มันเหมือนตุ๊ดบ่
สไตล์นั่นแหละ ก็เลยไม่มีอะไรใส่ ดูบ้านเยอะกว่านี้ยังไม่ใส่เลย
ได้แล้ว ไปละได้แล้วสมบัติ
เอาเจ้าในกองนั้นไม่เกี่ยวใส่รักเลย
เก็บไปด้วยนะของใครนะ เรื่องของใครบ้างนี่
ลูก
นี่ของใคร
ให้เลือกเอาเหลือแต่โอ
เหลือของเหลือไว้น่ะ เอาไว้ใครใส่ก็ได้
ของตัวโอป่ะ
ทำตัวก่อน
เอาไว้ให้อาจารย์โอ
เอาลองใส่สิ
โอ้อาจารย์โอใส่ได้อยู่อาจารย์โอนะ
ไม่เบอร์ที่มันเลือกไว้นะ ใส่ได้ไหม
นี่ซ้ำสองใส่ไม่ได้แล้วนี่ อันนี้สวยดีเฮ้ย อันนี้สวยดีอยู่ดูผ้าวะ ผ้ายังสวยเลย นี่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  ผ้าสวย
เลยจอด
ของแท้ของแท้ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากครับที่ส่งกางเกงมาให้ ทางทีมงานครับ ขอบคุณนะครับ ในฐานะ อ่าเดี๋ยวขอบคุณแทนทางโททงจันอดเมเตงแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆมาก
เอาแล้วครับ เอาไป
นี่ยกไปไว้ตรงไหนนี่ ทงยกไปไว้ตรงไหนนี่ ทงยกไปไว้ในบ้านไป
ในบ้านเลย
เนี่ย เดี๋ยวไว้ เอาไปไว้ให้จานโอเลือกเอา เพื่อลูกจะใช้ได้ เองได้กี่ตัวนะ
ผมได้สองสามสี่
สามสี่
ไม่เกี่ยว
ห้าตัว
หมอตาลไม่เอา
ได้ห้าตัว
เอาให้ เอฟ ซี ท็อปลองหน่อยดิเฮ้ย เอฟ ซี ท็อปอ่ะ
เอาแค่น่องพอไม่ต้องเอาอยู่หรอกเอาน่องเอาแค่น่องเลยก็ฟิตแล้ว
ฮะ ไม่ เขาไม่ธรรมดาดิ เขาสามารถเอาไปขยายได้
ก็ดูวะ
เออ
ดูเอวนะ
เห็นไหม
เข้าสองคนได้ทุก
แล้วคนละข้าง
โอ้โห ดู
ดูเอวอะ
อันนั้นเอาไปขยายได้ไหมน่ะ
ใส่ไม่ได้แล้ว
ไปขยายได้ไหม
ไหน
เก่งน่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้วะทำไมเสื้อนี้ขยายได้อะ <laughs>
เลาะแน่นอนนะเลาะทำได้เนาะ
ได้
อันนั้นเอาไปเลย เอาสองตัวไปขยายเป็นตัวหนึ่ง
เอาไปเฮ็ดอะไรกัน
หนักกิโลนี่
ไม่รู้เลยครับ
ถึงร้อยไหม
มีแต่ช่างช่างเนาะ
ถึงร้อยไหม
ถึงถึงถึง
ถึง
เลย
ไหนแต่ช่างวะ
อืมนะ
กินดีอยู่ดี
โอ้แต่ช่างนี่เจ็ดกิโลเอง ไม่ได้ไม่ได้
เก็บเกี่ยวข้างก็ต้อง
ช่างไม่ได้
ลูกค้าตรงนี้รู้เยอะ
อยู่กรุงเทพกินดีอยู่ดี
อะไร
สูสีไอ้ฮิงไหม
ไม่นอนไม่ไปหรอกยุงเยอะนอนไม่ได้ที่นู่นอ่ะ
ฮะ ตาล สูสีไอ้ฮิงไหม
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าป่ะ
ใหญ่กว่าไอ้ที่มันสั่นนิดเดียวเนี่ย
ใช่ไหม ใหญ่กว่าฮี
มันผิดแล้วผมไม่ไปนอนเราทุ่งนามันยุ่ง
ใช่หมายถึงตอนเช้าค่อยไป
อ๋อตอนเช้าไม่ยากหรอกเดี๋ยวมีคนส่งอยู่นี่แหละ
ไปกันไปเตงไงไปข้าวอยู่เตง
เออไม่ยากหรอกนะบอกไว้เฉยๆถ้าไม่ได้มานะไม่ต้องห่วงหรอก
ตอนเช้าก็ไปพร้อมพี่ก็ได้ตัว เดี๋ยวจะลุกไป
ต้องเก็บโทรศัพท์ไว้ด้วยนะมึง
ให้เดี๋ยวผมจะไปขายเหล้า
พรุ่งนี้เบิกทรัพย์เด้อแสนหนึ่ง
ฮะ
เบิกทรัพย์แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง อู้ แสนหนึ่งต้องเบิกอยู่บ้านกรวดแล้วนี่
ทำไมต้องไปเบิกบัตรตรวจ
โอ้แสนหนึ่งเนาะต้องเบิกธนาคารแล้วเนาะ
แปรงสีฟันทำไม เช็คก่อน
เออปั่นลมก็ได้
ซื้อมาอยู่ไม่รู้ไว้ตรงไหน
ลืมเลย
เองจะไปเองก็ยกของออกให้หมดด้วยนี่ ตอนบ่ายอ่ะ เอามายกลงที่บ้านนี่
หน้ารถหรือเปล่า
พรุ่งนี้จ่าอดจะไปรับลูกมาเที่ยวงานช้างครับ
ไม่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ตามโยโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์
น่าติดหรอ อะไร เปิดกลับมาตอนเช้า
ออดไปลองยิงปืนดูได้เด้อ เก้ามมอ่ะ เอาเป้ามาโชว์หน่อยดิ
ดูน้องออมเลย
อู้น้องออมนี่แม่นขนาดเลย
พ่อดำ
คู่เอนี่เป้าสะอาด สิบเอ็ดมมเนาะ ไอ้ไก่มันไก่มันแน่นไหม บางคนนี่ไปถึงนี่ห้านัดเนาะป่องป่องป่อง อ้วยเราก็นึกว่าเขาฝีมือเว้ย ที่ไหนได้เป้าสะอาดเลย มันต้องค่อยๆเหนียวกั้นหายใจอย่างตื่นเต้นเลยอะกว่ามันจะลั่นอ่ะอื้อ
มือนิ่งก็ใช้ได้แล้วมือนิ่ง
ไกมันแน่น โอเคครับรับฟันดีครับทุกท่านครับ พรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับผม